แถลงการพิเศษ ความจริงในสัปดาห์นี้จะต้องเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับการทำสติกเกอร์ไลน์นะคะ แต่ว่าสติกเกอร์ไลน์ยังไม่ได้รับการอนุมัติ ก็เลยยังมีชิ้นส่วนวิดีโอที่ยังไม่สมบูรณ์ ทำให้ต้องมีการเปลี่ยนหัวข้อ มาเป็นเบื้องหลังการทำแอนิเมชันเล่าเรื่องแทน ความจริงแล้วแพริสไม่มีพื้นฐานเรื่องการทำแอนิเมชันมาก่อนเลย โปรแกรมตัดต่ออะไรก็ใช้ไม่เป็น คนใช้เป็นอย่างคุณพี่ GGN ก็ติดงานหลวงจนแทบไม่มีเวลา แค่ต้องรับผิดชอบเรื่องงานฉากและตัวละครชายจากเรื่องแคนิสเตอร์ก็ถือว่าเป็นภาระหนักมากอยู่แล้ว สุดท้ายเพื่อให้สามารถผลิตคอนเทนต์วิดีโอโปรโมตตัวเอง และอัปเดตชีวิตกับแฟนๆให้ทันตามกำหนดการ จึงตัดสินใจลงมือทำแบบตามยถากรรมไปเลย อย่างการเคลื่อนไหวของตัวละครก็วาดแยกเป็นชิ้นๆไว้ใน Procreate ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้วาดตัวละครตอนเขียนการ์ตูนอยู่แล้ว โดยตั้งค่าให้เป็นแอนิเมชันจากเครื่องมือที่เขาให้มานั่นแหละ จากนั้นก็เซฟเป็นไฟล์ GIF เพื่อนำมาตัดต่อเรียงกันในแอปพลิเคชัน VLLO ซึ่งถือเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่เหมาะสำหรับมือใหม่ เพราะระบบการทำงานไม่ซับซ้อน มีลูกเล่นสำเร็จรูปให้ใช้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์เอฟเฟกต์หรือว่าไฟล์เสียงที่ใช้แบบเชิงพาณิชย์ได้ คือมีพร้อมหมด เอฟเฟกต์หน้าปูดนี่ยังฮา จ่ายแบบพรีเมียมครั้งเดียวก็ใช้ template ฟังก์ชันพิเศษทั้งหมดได้ตลอด โดยไม่ต้องเสียค่าบริการรายเดือน คุ้มมากๆ ใครสนใจก็ลองไปหาโหลดกันได้นะคะ สปอนไม่ได้เข้าแต่ขายให้เขาเสร็จสรรพ เพราะของมันดีจริงอยากให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็อยู่กันไปนานๆนะ ตัดกลับมาที่ในส่วนของรูปแบบ pattern การตัดต่อ ทุกอย่างคืออ้างอิงมาจากเวลาเขียนแก๊กการ์ตูนชีวิตประจำวันเลย ซึ่งมันก็คือการเอาตัวละครกับ prop มาวางเรียงกัน แล้วเปลี่ยนกรอบบรรยายกับ bubble คำพูดให้กลายเป็นเสียงพากย์แทน ส่วนเสียงความคิดในใจเนี่ยเพื่อให้เกิดความแตกต่างก็ใส่เสียงแอคโคเข้าไป โดยหนึ่งซีนจะเท่ากับการ์ตูนหนึ่งช่อง พอพากย์จบก็เปลี่ยนซีนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนสิ้นสุดเนื้อหา ส่วนในแง่ของความเคลื่อนไหวตัวละคร ในความที่ไม่มีพื้นฐานเลยหลายๆ ตัวก็คือนั่งงมอยู่นานมาก ว่าแต่ละเฟรมเนี่ยจะขยับแข้งขาหูตาจมูกปากแบบไหน ไข่ดาวนี่มันทอดยังไงนะ
แล้วนี่ใช้ layer เยอะก็หนักเครื่องอีก
เปิดแก๊สด้วยพลังจิตไปละกันไม่ต้องหมุนละ บางตัวใช้เวลาทำเยอะ แต่ปรากฏในวิดีโอไม่ถึง2 วิ
เมื่อไหรจะมีทอดไข่ดาวอีกนะ
แถมปริมาณตัว GIF ที่ต้องวาดใหม่ให้เข้ากับเนื้อเรื่องเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนทางกับผลตอบรับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือก่อนหน้านี้เคยทำคลิปแอนิเมชันเล่าเรื่องแนวชีวิตประจำวันนี้แหละ แต่ว่าเป็นแนวตั้งไม่มีเสียงพากย์ลงตามโซเชียล มีการจดบันทึกสถิติยอดวิวเพื่อหาเวลาทองด้วยนะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไร
เหนื่อยชะมัด
หรือจะเปลี่ยนแนวไปเป็น vlog ดี อัดวิดีโอไลฟ์สไตล์การทำงาน บันทึกสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน เพิ่มลูกเล่นด้วยการบรรยายแบบวาไรตี้ ตั้งโจทย์ยากๆ challenge ตัวเอง แบบนี้ก็ต้องตกแต่งโต๊ะทำงานให้สวยๆหน่อยสินะ ได้โอกาสช้อปปิ้ง prop แต่งโต๊ะ แหม กว่าจะหามุมจัดโต๊ะ เริ่มอัดคลิปได้วุ่นวายพอตัวแฮะ
แต่อย่างน้อยก็ไม่ต้องเหนื่อยทำจิ๊กเยอะๆอีกต่อไปแล้ว
ผลลัพธ์จากการทดลองทำคลิป vlog แนวไลฟ์สไตล์การทำงาน
พื้นที่จัดเก็บข้อมูลใกล้เต็ม
หนักเครื่องกว่าแอนิเมชันอีก
แถมคลิปก็ดูเครียด ไม่สนุกเลย
นั่งดูเองยังอึดอัด เอาไงต่อทีนี้ กลับไปทำแอนิเมชันเหมือนเดิมดีไหม เมื่อเดินมาถึงทางตันก็ลองกลับมาทบทวนดู ถ้าเทียบกันแล้ว ช่วงเวลาที่ได้ทำแอนิเมชันจัดว่ามีความสุขกว่าตอนอัด vlog มาก กดวนดูคลิปที่ทำเสร็จแล้วซ้ำๆได้ทุกวัน <laughs> ตลกจัง น้องเอ็นดูกับหนูอ้วนก็น่ารักชะมัด แต่พอเห็นผลตอบรับก็รู้สึกใจฝ่อขึ้นมา ทั้งที่ก่อนจะตัดใจเปลี่ยนมาทำคลิปแนว vlog เพิ่งจะลงคลิปวิดีโอไปแค่ 9 คลิปเอง แค่ 9 คลิปเองเหรอเนี่ย ตอนนั้นคิดไปเองว่าลงไปแล้วหลายสิบคลิป ด้วยเหตุนี้เลยตัดสินใจกลับมาเข้าสู่เส้นทางของแอนิเมชันเล่าเรื่องอีกครั้ง ซึ่งในส่วนของผลตอบรับอย่างยอดวิวหรือคอมเมนต์ก็มีทั้งดีบ้างแล้วก็ไม่ดีบ้าง แต่จะไม่ยอมแพ้และพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ยังไงก็ขอฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ทั้งการ์ตูนแล้วก็แอนิเมชันเล่าเรื่องเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ